ค่ะ แล้วคำถามที่สาขาเรานะคะ พบบ่อยก็จะเป็น หนึ่งนะคะทำไมถึงอยากเรียนสาขานี้เนาะก็จะเป็น สวัสดีค่ะพวกเราเด็กศิลปกรรมค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราเด็กศิลปกรรมค่ะ
ใบเตยค่ะ
ป๊อปคอร์นค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาแนะนำสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ไทยในรั้วมหาวิทยาลัย ราชภัฏสวนสุนันทากันค่ะ
หลักๆแล้วสาขานี้เรียนอะไรบ้างเหรอคะ
ค่ะ หลักๆ สาขาศิลปะนาฏศิลป์ไทยของเรานะคะ จะเรียนเกี่ยวกับการแสดงนาฏศิลป์ไทยพื้นฐานค่ะ การละครไทยนะคะ รวมถึงการสร้างงานแสดงต่างๆ ด้วยค่ะ ค่ะ แล้วพวกเราเข้ามาได้ยังไงคะป๊อป
พวกเราเข้ามาโดยที่ Admission หรือ ที แคส รอบที่หนึ่งค่ะ คือรอบ Portfolio นั่นเองค่ะ โดย Portfolio เนี่ยจะใช้ผลงานทางด้านการแสดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้อง รำ เต้น หรือการละครนะคะ หรือจะใส่ผลงานทั่วไปก็ได้ค่ะ โดยจะใช้เกรดเฉลี่ยประมาณ สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปนั่นเองค่ะ เราจะไปต่อกันที่ การสัมภาษณ์เข้ามาของพวกเรากันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับการสัมภาษณ์ของพวกเรานะคะ ก็ในห้องนะก็จะมีอาจารย์สัมภาษณ์ทั้งหมด สาม คนนะคะ ในรอบของพวกเรานะคะ เตยกับป๊อปนะคะ ก็เจออาจารย์คนละท่านกันเนาะสำหรับใบเตยนะคะก็เข้าไปนะคะใบเตยก็จะสวัสดีอาจารย์นะคะ แนะนำตัว บอกว่าเรามาจากไหนยังไงนะคะ แล้วก็อาจารย์เขาก็จะมีสคริปต์ภาษาไทยภาษาอังกฤษให้เราได้อ่านทดสอบภาษาเนาะสำหรับใบเตยก็อ่านทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษเลยค่ะ แล้วอาจารย์ก็จะเปิด portfolio ของเรานะคะ แล้วก็ถามต่างๆ เกี่ยวกับผลงานของเรานะว่าเราทำได้ยังไงทำไมถึงได้ทำนะคะ แล้วก็ ของเตยนะคะ ก็จะไม่มีคลิปวิดีโอให้อาจารย์ได้ดูการแสดงที่เราเตรียมมาเนาะแต่ว่าใบเตยก็ใช้ในการรำให้อาจารย์ดูในสิ่งที่เราถนัดหรือสิ่งที่เราเตรียมมานะคะ
ในส่วนของป๊อปนะคะ ก็เข้าไปแล้วก็สวัสดีอาจารย์ แล้วก็แนะนำตัวทั่วไปเลยค่ะ มาจากที่ไหนเรียนโรงเรียนอะไร แล้วก็เอาคลิปให้อาจารย์ดูค่ะ ในส่วนของป๊อปมีคลิปมานะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะให้สคริปต์ ภาษาอังกฤษค่ะไว้ทดสอบภาษาค่ะ ให้เรานั่งอ่านไปก่อนระหว่างที่อาจารย์กำลังดูคลิปที่เรารำนะคะ พออาจารย์ดูคลิปจบเขาก็จะหันมาให้เราอ่านให้ฟังค่ะ แล้วก็แปลให้ฟังด้วยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วคำถามที่สาขาเรานะคะ พบบ่อยก็จะเป็น หนึ่งนะคะทำไมถึงอยากเรียนสาขานี้เนาะก็จะเป็นคำถามพื้นฐานเบสิกนะคะ ที่ใบเตยคิดว่าทุกสาขาน่าจะถามกันอยู่แล้วเนาะต่อไปนะคะคำถามที่สองคือเรียนสาขานี้ไปจบไปจะทำอะไรนะคะ
เพราะว่าที่อาจารย์ถามนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเปิดกว้างนะคะ เพราะเราเรียนในหลักสูตรศิลปินค่ะ ไม่ว่าเราจะไปทำงานเบื้องหน้าเบื้องหลัง หรือทำงานทั่วไปก็ได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะ เป็นคำถามยอดฮิตที่คิดว่าเด็กในสาขาเราน่าจะพบกันเกือบทุกคนเลยเนาะ ก็คือคำถามที่ว่ามีเงินเรียนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสาขาเราค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายสูงเนาะ
แต่ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ เพราะว่าสามารถกู้กยศได้ค่ะ อย่ากังวลนะ
ค่ะ ก็นี่นะคะคือทั้งหมดในการสัมภาษณ์หรือการสมัครสอบของพวกเรานะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของการเรียนเราไปเจอกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของการเรียนในสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ สาขาเราในปีหนึ่งเทอมหนึ่งนะคะ วิชาที่จะเจอก็คือวิชานาฏศิลป์ไทยเบื้องต้นนะคะ วิชาวิชานี้นะคะก็จะเป็นทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติเลยนะคะ ในส่วนของทฤษฎีนะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับประวัติของการแสดงที่เราจะเรียนนะคะ แล้วก็โอกาสที่จะใช้ในงานแสดงเนาะ เพลงที่เราจะใช้เรียนในวิชานี้นะคะ ก็จะเป็นเพลงช้าเร็วเต็มค่ะ แม่บทใหญ่ แม่บทเล็ก แล้วก็เพลงหน้าพาเชิดเสมอค่ะ
ค่ะในรายวิชาต่อไปนะคะคือวิชาการออกแบบและการแต่งกายละครไทยนะคะในรายวิชานี้เนี่ยเราจะได้เรียนเกี่ยวกับการออกแบบชุดการแสดงนะคะการออกแบบชุดการแสดงเราจะเริ่มตั้งแต่การพื้นฐานเลยค่ะคือวาดก่อนแล้วก็เรียนไปเรื่อยๆจนถึงการศึกษาเนื้อผ้าว่าเหมาะสมกับชุดที่เราออกแบบหรือเปล่าและก็การแต่งกายนะคะไม่ว่าจะเป็นการนุ่งผ้าแบบตัวพระหรือการนุ่งผ้าแบบตัวนางค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิชาทัศนศิลป์เพื่อศิลปะการแสดงค่ะ วิชานี้นะคะเราก็จะได้สร้างงานแสดงขึ้นมาหนึ่งงานเนาะก็จะเป็นตั้งแต่ชื่อชื่องานนะคะ แล้วก็แนวคิดของงานที่เราจะสร้างขึ้นมานะคะ การวางท่าวางแถว หรือจะเป็นการออกแบบเครื่องแต่งกายอย่างที่ป๊อปเคยพูดไปนะคะ ก็คือเราจะเรียนควบคู่กันในสองวิชานี้ค่ะ
ค่ะในรายวิชาต่อไปนะคะจะเป็นรายวิชาปริทัศน์ศิลปะการแสดงค่ะคือในรายวิชานี้เราจะได้รู้เกี่ยวกับการชมการแสดงค่ะหรือการวิพากษ์วิจารณ์การแสดงนะคะในรายวิชานี้เราจะได้เรียนทั้งทฤษฎีและปฏิบัติค่ะเราจะเรียนทฤษฎีก่อนนะคะแล้วจากนั้นอาจารย์ก็จะแบ่งกลุ่มค่ะเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือจะเป็นละครไทยกับละครตะวันตกค่ะให้นักศึกษามาเล่นละครให้เพื่อนดูค่ะแล้วก็ให้เพื่อนในห้องวิพากษ์วิจารณ์ติชมค่ะ
ค่ะ วิชาสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันในเทอมที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นวิชาการแต่งหน้าเพื่อการแสดงค่ะ วิชานี้นะคะก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งหน้าตั้งแต่เบื้องต้นพื้นฐานเลย ไม่ว่าจะเป็นการลงผิว เขียนคิ้ว ทาตา ปัดแก้ม หรือทาปากนะคะ แล้วก็จะเป็นการแต่งหน้าละครไทยค่ะ การแต่งหน้าแฟนซีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าย้อนยุคเนาะ หรือว่าจะเป็นการแต่งหน้าตลกค่ะ
ค่ะในรายวิชานี้นะคะจะมี final ทั้งหมดสองตัวนะคะก็คือเป็นงานเดี่ยวหนึ่งแล้วก็งานกลุ่มอีกหนึ่งนะคะงานเดี่ยวก็คือการแต่งหน้าละครไทยนะคะอัดคลิปส่งอาจารย์ค่ะอาจารย์ก็จะให้คะแนนตามความสามารถที่เราพัฒนาขึ้นมาจากการที่เราเริ่มเรียนครั้งแรกจนถึงครั้งสุดท้ายค่ะแล้วก็งานที่สองจะเป็นงานกลุ่มค่ะ
ค่ะ สำหรับงานกลุ่มนะคะ ก็จะเป็นการหารือนะคะ กับคนในกลุ่มสร้างงานขึ้นมานะคะ โดยการจับสัตว์สองชนิดนะคะ มาสร้างเป็นผลงานการแต่งหน้าของเรานะคะ อย่างกลุ่มของเตยเนี่ย ก็จะเป็นกินนารีกับปลานะคะ
กลุ่มของป๊อปจะเป็นช้างกับปลาค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็จะมีแนวคิดยังไงนะคะ เราก็จะนำเสนอให้อาจารย์เห็นนะคะ วิชานี้ก็จะเป็นวิชาที่สนุกมากเลย เพราะว่าได้ออกแบบได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์เนาะ
ใช่
ค่ะสำหรับการเรียนในเทอมที่สอง หรือเทอมต่อๆไปนะคะ เราก็จะไปเจอกันใน อี พี ต่อไปกันเลยค่ะสำหรับ อี พี นี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย